สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องด้วยครับเด้อ นะครับ มาพบพ้อกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ 25 นะครับ ตอนเย็นๆ 25 เมษายนตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆนี่ก็สิมีเสียงรบกวนแน่จักหน้อยนะครับ มีรถบรรทุก เกี่ยวกับผลผลิตทางด้านการเกษตร แก่ไม้ อย่างไม้อย่างแน่ เสียงอาจจะดังนะครับ รถเกษตรรถอีแตนบ้านเฮาเอิ้นรถอีแตนนะครับ มื้อนี้พ่อเฮงนะครับผม นะครับแอดมินสิให้พี่น้องได้รับชม แนวทางของ พระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เพิ่นให้ซี่คูให้ลักเดียวนะครับให้ซี่คูแต่ว่าให้ลักเดียว เด่นตัวเดียวนะครับแล้วก็ให้แค่ซี่คู นะครับ ให้พี่น้องได้รับชม เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคลาภนะครับให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่ง ว่า แนวทางของเพิ่นพอสิเป็นแนวทางที่เฮ็ดให้พี่น้องได้มีโชคลาภได้บ่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ บ้านทุ่งนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นป่ามันฟากไปก็เป็นป่าอ้อยแล้วครับเอ้ยนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ สุดลูกหูลูกตา ป่าอ้อย ป่ามัน เป็นผลผลิตทางด้านการเกษตรนะครับ บ้านแอดมินก็ ตั้งอยู่กลางทุ่งนะครับ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีอยู่นะครับ กันตกกลางคืนมาก็เงียบ สงัด สงบ นะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อน นะครับ ทุกมื้อนี่ ท้องไร่ไปนาของเฮาก็ มีความสงบ ร่มรื่นนะครับ แอดมินก็มักบรรยากาศแบบนี้นะครับ ว่าเสียเบิ่งตะวันชิงภพก็ หายไปแล้วนะครับ มื้อนี้แอดมินสีให้พี่น้องได้ชมนะครับ แนวทางของอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ อาจารย์ร่มโพธิ์นี่วันนี้เพิ่นให้เด่นศูนย์นะครับ เด่นวิ่งศูนย์นะครับสำหรับจับคู่ก็มีดังนี้นะครับ จับคู่ก็จะมี 02 03 04นะครับ 09 02 03 04 09นะครับ เด่นที่ 02 นะครับ เด่นที่ 09 เป็นแนวทางของ อาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ อาจารย์ร่มโพธิ์นี่ ข้อมูลเก่านะครับ งวดที่ผ่านมา แอดมินบ่ได้จดไว้นะครับ อยู่อีกเล่มหนึ่งเด้อครับเด้ออยู่กับน้องนนทิยา นะครับ เพิ่นก็เข้ามาทุกงวดนะครับโดยเฉพาะเลขเด่นเลขวิ่งบ่เคยมีพลาดเลยนะครับไม่มีพลาด บ่พลาดจักเทื่อนะครับบ่พลาดแม้แต่งวดเดียว นะครับส่วนคู่จับนี่เพิ่นจับให้ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เพิ่นจับให้แค่4คู่นะครับ เน้นให้คู่หนึ่งอีก3คู่เป็นรองนะครับ เป็นคู่รองเป็นคู่รอง เป็นแนวทางให้พี่น้อง ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของเรานำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าบางครั้งบางคราวนะครับเพิ่นอาจจะจับคู่ให้บ่ถูกนะครับแต่ว่าตัวเด่นตัววิ่งนี่มาแน่นอนนะครับ มาทุกเทือ มาทุกครั้งมาทุกที มา 100% ก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นงวดแรกนะครับที่แอดมินได้นำมาลงทางช่องของเรา ให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็นำไปพิจารณานะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์ร่มโพธิ์ อันนี้สิเฮ็ด แบบง่ายๆนะครับเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้รับชมตัวเลขนะครับเพื่อนำไปพิจารณานะครับเนาะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ว่าเป็นคักยุ่นละเพิ่นจับคู่ให้แต่ว่าบางเทื่อมันก็อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้แต่ที่แน่ๆเพิ่นก็บ่อยากให้กลับหรอกนะครับเพิ่นว่าไม่กลับก็ได้นะครับสำหรับคนทุนน้อย สำหรับพี่น้องทุนน้อยก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานนำกันทุกท่านทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำร่ำรวยๆกับ แนวทางของ อาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เด่นวิ่ง0คู่จับ02 03 04 09เด่นที่02นะครับเด้อเด่นที่02ครับ ขอให้มันหมานโชคๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ